เดี๋ยวได้ดูนะครับน้องเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะครับ ครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันไปไหนนะครับ มาดูความน่ารักของน้องเจือจุนและน้องทับทิมกันนะครับ คู่แฝดคนละฝานะครับ ทับทิมอย่าทำน้อง นี่ ตาหวานมาแล้วก็นอนไปสิ ตาหวานมาแล้วขอนอนก่อนนะ ขอนอนแป๊บนึงนี่ เด็กน้อยจุนนอนไปเลยลูก นอนไปเลย ครับแม่ๆเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สำหรับแม่ๆท่านใดที่อยากจะสอบถามการเข้าชมของน้องก็ยินดีนะครับผมการเข้าชมของน้องนะครับจะ เริ่มที่รอบ 7 โมงเป็นรอบแรกนะครับผม แล้วก็จะมีจนไปถึงรอบสุดท้ายก็คือ 5 โมงเย็นนะครับค่าเข้าก็50คะแนนนะครับผมสำหรับการซื้อตั๋วเยี่ยมชมน้องเจือจุนนะครับจะเป็นทัวร์แบบนั่งรถ2แถวนะครับเข้ามาชมบรรยากาศในปางนะครับแล้วก็จะได้เห็นช้างทั้งหมด12เชือกด้วยนะครับผม วันนี้มานับกันค่ะว่าแอดมินมอสจะร้องแห่แห่ห้ามช้างน้อยตีกันกี่รอบ <laughs> โอ้ยตั้งแต่เริ่มไลฟ์ก็เป็น 10-20 รอบแล้วนะครับ <laughs> สองเชือกนี้ถ้าได้อยู่ด้วยกันนะครับตีกันแน่นอนนะครับเด็กๆอย่าไปหากินดินไปทั่วนะลูกไม่ครับไม่ครับ น้องๆไม่ได้กินดินนะครับแม่ๆแล้วก็ดินที่ตรงนี้นะครับเอาแล้ว